มี4ตัวนะแต่มันหล่นไปก็ไม่
O-ring แอร์ใช่ไหมครับนะ
ใช่ครับแต่ว่าก็ทิ้งไป
โอเคตอนนี้ก็ทำแอร์เปลี่ยน O-ring นะครับแล้วก็
เปลี่ยน O-ring เติมมันคอมแบ็กเติมยาแค่นั้นแหละ
แล้วตัวยาแล้วก็เปลี่ยนปลั๊ก
แต่ปลั๊กไดชาร์จนี่เรามาเจอทีหลังว่า
ไดชาร์จ
เอ๊ะทำไมรูปแบบนั้นไม่โชว์
ครับ
เพราะว่าพัดลมมันทำเอื่อยไงเราก็เลยดูว่าเอามันขึ้น 11 โวลต์เองแปลว่าไฟไม่ชาร์จก็เลยมาไล่ดูเจอปัญหาตัวนี้
ตรงนี้ก็คือเขาตัดสายออกเพื่อไม่ให้ไฟโชว์
เข้าใจแบบนั้น
จริงๆแล้ว
มันไม่ใช่ขาดเองหรอกขาดเองรู้อยู่ว่ามันเป็นแบบไหน
ครับครับโอเคได้ครับนะพี่ชิขอบคุณครับ
ครับผม
นี่นะครับ ดูแล้วตอนนี้ปัญหาน่าจะลามขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือ ไฟไม่ชาร์จนะครับมีไฟแบตโชว์เดี๋ยวผมต้องไปร้านแบต
ทีนี้ ถ้ายังไม่ทำเลยชาร์จนี่แบบมันจะอ่อนไปเรื่อยๆนะ
ได้ออกไปเลยใช่ครับเดี๋ยวผมไปทำไดชาร์จเลยครับ ไปครับเดี๋ยวเราไป หาได้กันเอาละฮะเดี๋ยวผมจะเอา dimension นะครับไปทิ้งไว้ร้านไดนะครับแล้วก็ให้เขาประเมินนะครับว่าอย่างไร นะฮะก็คง ทำต่อไปนะครับจนกว่าจะสมบูรณ์นะฮะ รถมือสองไม่ 100% แต่ว่าจะทำให้สูงที่สุดนะครับเอาให้เปอร์เซ็นต์สัก 99 แล้วกัน นะครับเพราะว่า อะไรที่อยู่กับผมเนี่ยถ้าตอนนี้เสียเนี่ยผมทำ แน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งกันนะครับไม่ทิ้งงานนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามา กันต่อนะครับว่าจะเป็นอย่างไร อาการของไฟไม่ชาร์จนะครับคือขับไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีไฟเบรก มือโชว์แล้วก็ไฟรูปแบตโชว์นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไฟ ไอตัวเบรกมือไม่โชว์นะครับก็มีไฟรูปแบตโชว์นะครับเมื่อกี้ ช่างเขาก็แนะนำนะครับ ผมถึงได้ต้องไปต่อนะครับตัวไฟแบตจะขึ้นกับไฟเบรกมือนะฮะเบรกมือก็จะขึ้นแบบนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่ขึ้นส่วนไฟรูปนี้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นแล้วนะครับปวดหัวเลยนะฮะ ไฟรูปนี้นะขึ้นแล้วปวดหัวเลยนะฮะโดยมากแล้วครับไฟตัวนี้เนี่ยมันจะขึ้นเวลาเมียขับไปนะครับ เวลาเมียเอารถไปใช้แล้วกลับมามันขึ้นเลยนะฮะ แล้วต้องเสียเงินทุกรอบเวลาดับมันอ่ะโอ้โหปวดหัวจริงๆไฟของไดชาร์จนะครับก็คือต้องเปลี่ยนไดชาร์จนะครับหรือไม่ก็ต้องดูไดชาร์จนะครับว่าไดโอดเสียหรือว่าอย่างไรนะฮะ ก็มีวิธีการได้ทั้งซ่อมและเปลี่ยนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ต่างกันนะฮะ โดยที่เราไปซื้อไดเซียงกงก็ อาจจะ ไม่สมบูรณ์ก็มีนะครับมีการต้องวิ่งไปเปลี่ยนคืนเคมนะครับแล้วต้องมาเสียค่าแรงถอด 2-3 รอบรอบ2รอบนะครับมันก็ ไม่คุ้มนะครับ ถึงละร้าน เจ๊หลวยไดนาโมนะครับอยู่ตรงโค้งเฟิร์สนะครับช่างต้อมนะครับคนนี้นะฮะ ก็นี่ครับร้านเจ๊หลวยไดนาโมครับถนอมการไฟฟ้านะครับวันนี้ BigChorn รถบ้านนะครับก็ จะต้องมาซื้ออะไหล่นะครับ เพื่อจะมา ทำให้ Civic ES เนี่ยหรือ Civic Dimension เนี่ยสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้อาการ คือไฟไม่ชาร์จนะครับ หลังจากทำแอร์เสร็จเนี่ย ไฟไม่ชาร์จก็ออกอากาศเลยนะครับ แล้วก็ไปเอาไปไว้ที่ร้านไดแล้วครับ ร้านไดบอกว่า ซ่อมไม่ได้นะครับ แล้วต้องเปลี่ยนยกลูกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังวิ่งมาเอานะฮะ ลูกมือ2นะครับสำหรับ Civic ES นะครับ ก็เช็คราคาแล้วประมาณ 1,500 ครับ ประมาณนี้บวกลบไม่เกิน หรืออาจจะประมาณ 2,000 นะครับ ประมาณนี้ไม่อย่าให้เกิน 2,000 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าของใคร ซ่อมได้เนี่ย หรือว่าพันใหม่ได้เนี่ย ก็จะตกประมาณ พัน 1,000 พันนิดๆประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าโอเค ตอนนี้ผมได้ละ 1,500 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะวิ่งไปเอานะครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูไทม์ไลน์นะครับ โอเค เอาละครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ไดมาแล้วนะครับ ไดมือสองนะครับ 1,500 บาท นะครับ เพื่อจะมาใส่ Civic Dimension นะครับ ตอนนี้มาถึงร้านแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยช่างออกไปซ่อมรถข้างนอกนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ แล้วก็ รอให้ช่างทำนะครับ แล้วก็ ให้ช่างโทรแจ้ง ก็ตอนนี้นะครับหลังจากทำไดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำแอร์เสร็จหมดแล้วนะฮะทำสีนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมาเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำช่วงล่างนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ซีล VTEC นะครับในพวงมาลัยได้มาแล้วนะฮะเป็นของ Vertex ของเดิมเป็น Nardi นะครับ แต่ว่าลอกหมดแล้วนะก็นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาไดชาร์จนะครับ ไดชาร์จ เชียงกงนะครับ ได้มา 1,500นะครับ ค่าใส่ก็600นะครับโหเอาเรื่องเอาเรื่อง บ้านไทยนะฮะ เหลือทำ ซี VTEC นะครับ แล้วก็ ทำช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ โอเคครับ